สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าคลัชกระเบน 10 นิ้ว มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน แล้วก็จัดให้ในราคาโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษ ไซส์แบบนี้เป็นไซส์ที่หายากมากปกติแล้วขึ้นห้างและส่งออกเท่านั้น ปลากระเบนสัก 3,000 ตัวจะมีรุ่นนี้ไม่เกิน 50 ตัว ที่จะทำกระเป๋ารุ่นนี้ได้นานๆจะได้เจอสักทีหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะถ้าพี่ๆชื่นชอบสีไหนให้รีบจัดเลยนะคะ เพราะว่าราคาโปรโมชั่นร้อนแรงมากเลยค่ะ เริ่มต้นที่สีชมพูนะคะ ตัวนี้ขนาดกว้าง 10 นิ้ว สูง 4.5 นิ้ว ความหนาด้านข้างนะคะ อยู่ที่ 2.5 นิ้ว ราคาขึ้นห้างใบนี้ต้องมีเป็นหมื่นนะคะ เพราะว่าปลากระเบนตัวใหญ่มาก ราคาที่สิงคโปร์นะคะ ไซส์ประมาณนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษ 1,690 บาทเท่านั้นนะคะ สีชมพูสวยหวานมาก ตัวสายสะพายจะเป็นสายโซ่นะคะ พี่ๆค่ะถ้าสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ น้องเอ๋เปิดให้ดูด้านในนะคะ ฝากระเป๋าแล้วก็ลำตัว ตรงนี้จะผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ ก็ใช้วัตถุดิบไปเยอะมากเลยนะคะ รุ่นนี้ใส่มือถือได้สบายข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ได้เลยนะคะ ช่องใช้งานค่ะ มีช่องใส่บัตรช่องอเนกประสงค์นะคะ มีช่องกระจกตรงนี้ด้วย 2 ช่องใหญ่ ๆ มีช่องซิปนะคะ แล้วก็ช่องด้านหลังอีก 2 ช่อง โอ้โหพี่ๆค่ะ สวยมากจริงๆนะคะ สีชมพูสีที่ 1 ค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมเป็น สีเทาเข้ม โอ้โห ของจริงแบบว่าพี่ๆขางานตัวนี้นะ ต้องบอกเลยว่าที่น้องเอ๋นำมาจัดโปรให้อันนี้ก็คือสินค้ามาจากห้างนะคะ สินค้ามาจากห้างความสวยจะอยู่ที่ประมาณ 95%จริง ๆ บางใบสวย 100%เลยด้วยซ้ำแต่งานเนี่ยไม่ได้ผลิตใหม่ล่าสุดแค่นั้นเองนะคะ แต่เป็นราคาโปรพิเศษ ปลาไซส์ใหญ่หายากราคาโปรแบบนี้ยากมากเลย ปกติงานขายก็ยากอยู่แล้ว อันนี้งานโปรเลยนะคะ พี่ๆค่ะสายสะพายจะเป็นสายโซ่นะคะ สวยมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ 1,690 บาทเท่านั้นดูความเงา ดูความสวย สีเทาเข้ม สวยและหายากมาก เม็ดไข่มุกใหญ่ โดดเด่นโอ้โหถือออกงานพี่ๆค่ะรุ่นนี้นะใช้ถือเดินห้างใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะหรือว่าถืออวดถือโชว์ถือออกงานปลากระเบนตัวใหญ่ขนาดนี้ถือไปที่ไหนก็ พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะพี่ๆรุ่นนี้ปลากระเบนตัวใหญ่มากหายากจริงๆนะคะสวยสวยสวยมากๆเลยค่ะสีที่2เป็นสีเทานะคะเป็นเทาเข้มไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปน้องเอ๋ให้พี่ๆชมเป็นสีม่วงค่ะ สวยเลิศทุกสีจริงๆพี่ๆค่ะจะถอดสายออกถือเป็นกระเป๋าคลัชก็ได้จะสะพายก็ได้นะคะพี่ๆหรือว่าจะ cross body ก็สวยสวยงามมากๆเลยน่าใช้ที่สุดเลยค่ะให้ดูสีม่วงใกล้ๆนะคะจุดเด่นของรุ่นนี้เลยคือสวดทรงที่สวยเรียบหรูปลาตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะผลิตแบบใช้ปลากระเบนแบบเต็มใบรุ่นนี้เหมาะกับวัตถุดิบมากรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เหมาะกับวัตถุดิบตัวนี้มากเลยวัตถุดิบตัวใหญ่ๆใส่ให้เต็มใบด้านหน้าด้านหลังแบบนี้พี่ๆคะในราคาพิเศษนะคะ 1,690 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิมนะคะของแถมช่วงนี้เป็นพวงกุญแจหนังปลากระเบนค่ะก็แต่ละชิ้นเนี่ยผลิตจากหนังแท้ทำยากแล้วก็ต้นทุนในการผลิตสูงมากเลยพี่ๆลองคิดดูนะค่าฟอกค่าเคมีค่าช่างค่าอะไรกว่าจะได้ชิ้นหนึ่งอ่ะยากกว่าวัตถุดิบทั่วๆไปเลยอันนี้เอาไว้ห้อยกุญแจรถกุญแจบ้านนะคะสวยนะคะพี่ๆค่ะดูด้านในสีม่วงเปิดออกมาฝากระเป๋าและลำตัวสวยมากๆเลยแล้วก็ราคานี้คุ้มที่สุดเลยนะคะพี่ๆค่ะ 1,690 บาทเท่านั้นไปต่อกันที่สีต่อไปตัวนี้จะเป็นลายเสือน้ำเงินดำเป็นลวดลายของเสือนะคะตกแต่งด้วยสีน้ำเงินและดำ ผลิตจากปลากระเบนตัวใหญ่ยิ่งทำให้ดูสวยเงาแวววาวแล้วก็โดดเด่นอลังการมากเลยนะคะพี่ๆคะโอ้โห ดูใกล้ๆนะคะเม็ดไข่มุกสวยเงางามมากหนังปลากระเบนนะคะจุดเด่นเนี่ยเยอะมากเลยหนึ่งเลยก็คือตัวเอกลักษณ์ผิวหนังของเขาที่มีผิวหนังเป็นไข่มุกที่สวยงามนะคะแล้วก็ความแข็งแรงทนทานโอ้โหในบรรดาเครื่องหนังทั้งหมดปลากระเบนคือหนังที่แข็งแรงที่สุดเลยนะคะพี่ๆคะตัวนี้คือลายเสือน้ำเงินดำ 1,690 บาทเอาไว้ถืออวดถือโชว์เอาไว้ออกงานได้เลยนะคะพี่ๆค่ะราคานี้หาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วนะคะหาไม่ได้จริงๆไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปนะคะก็จะเป็นลายเสือเป็นลายเสือสีเขียวดำนะคะสวยมากพี่ๆค่ะลวดลายและสีสันงานสวยและงานหายากที่สุดเลยมาต่อกันที่สีเขียว ลายเสือเขียวดำตัวนี้เม็ดไข่มุกสวยและเงางามมากเลยนะคะ พี่ๆขาดูค่ะน้องเอ๋จะหมุนให้ดูนะคะ ด้านหน้าด้านหลังสวยเงางามมากๆเลยนะคะ พี่ๆนี่ค่ะ ลายเสือนะคะว้าวโทนสีเขียวนะคะ ชอบใบไหนแคปภาพแล้วก็ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ ยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่านนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปตัวนี้จะเป็นลายรุ้งเขียวนะคะ พี่ๆค่ะก็จะเป็นการเล่นสีลายที่พี่ๆเห็นทุกใบนี่จะเป็นงานพ่นมือทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นงานยากมากสำหรับหนังปลากระเบน ตัวนี้จะเป็นรุ้งเขียวนะคะ พี่ๆค่ะสวยมากไล่ระดับได้อย่างงดงามโอ้โหเนื้องานละเอียดแล้วก็ปลาเม็ดใหญ่ลายสวยสีสวยนะคะ 1,690 บาทต้องเน้นต้องย้ำเลย มีช่องล้วงหลังด้วยนะคะ แข็งแรงทนทานหายห่วงเลยนะคะ พี่ๆค่ะดูความเงาแต่ละใบแต่ละสีคือสวยจึ้งจริงๆถ้าถือกระเบนไซส์นี้ไปพี่ๆพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าไซส์นี้หายากใหญ่แน่นอนตัวใหญ่ขนาดนี้ เฉพาะตัววัตถุดิบอย่างเดียวพี่ๆเปิดดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ราคาขายปลาอย่างเดียวอะตัวละ 5,000 กว่าบาท ราคาตัวนี้ในเมืองไทยอยู่ที่10,000 กว่าบาทนะคะ ที่ลูกค้าน้องเอ๋อยู่ที่สิงคโปร์บอกว่าใบหนึ่งอ่ะประมาณ 30,000 กว่าบาทเลย ราคาจากน้องเอ๋เนี่ย 1,690 บาทเท่านั้น นานๆจะมีมาสักทีหนึ่งพี่ๆชอบสีไหนตัดสินใจทักมาหาน้องเอ๋เลยนะครบทุกสีแล้วนะคะ ชอบสีไหนทักมานะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะ น้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ